สวัสดีครับวันนี้เรามาลองแผนกันนะครับ วันนี้แผนที่ผมจะนำเสนอวันนี้ แผนอะไรวะเนี่ย3-2-5นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แผน ก็แท็กติกก็นี่นะครับแท็กติก80 70 6 6 80 100 85 70 60นะครับโอเค นะก็ประมาณนี้นะ มาลอง ranking กันนะครับ ระดับตอนนี้ก็ A เงินนะครับ เพราะว่าเพิ่ง re-rank มานะครับ ก็คนสถานีก็น่าจะอยู่แล้วก็มันก็คงจะทองกันหมดแหละถ้ารออีกไม่กี่วันนะ คงระดับ ทองกันหมดแหละ นะดูว่าแผนเราจะ work ไหมนะครับ เอเล่ไม่ฟิต จะแพ้ไหมเนี่ย ที่ก็เข็นลงไป แผนนี้ยิงเยอะได้เปรียบนะครับ <laughs> มา4 3 2 1จะเอาแน่นอนขนาดไหนวะเนี่ยฮะ ไม่เลี้ยงเข้าโกไปเลยล่ะ โอ้โห โหดร้ายไปยิงเลยเหรอ เชี่ยแล้ว มันมงเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับตามเป็นหนึ่งลูกเอง เรายังยิงได้อีกเยอะ พลาด ล้ำหน้าล้ำหน้า ไปเช็คดีๆนะครับเพราะแผนนี้เราต้องคุมหลัง ดีๆเลยแหละ ตายละ สวย สวย มาซัด วัดกันแดนหน้านึงนะ จ่ายยาวมา เรียบร้อยสิครับบอกแล้ว โดนแค่1 เม็ดแหมตามแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวแซงด้วยให้ดูดิ ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็เล่นแผนเดียวกันเปล่าวะ นะครับที่สำคัญนะครับคุมหลังให้ดีนะครับ เนี่ย ไม่รอด อ้าวโอ้ ว่าผมต้องให้ตัวเปิดซะหน่อยประตูเปิดนี่ไม่ work ไม่ได้จริงมันไม่ปล่อยให้เปิดเลย ไม่ปล่อยผมไม่เปิดบอลเลยว่ะ ของหลังนี่จะเปิด โอ้โห เข้า มาขึ้นหลังครับ แวว โอ้ย ไม่หรือเขาตั้งเป็นกองหน้าไงวะ นิ่งจังเลยอะ เปลี่ยนตัวแล้วนะ เปลี่ยนตัวดีกว่า เพราะว่าลุยคอตต้าผมมันทำ ฟิตซะด้วย แต่มาจี้เลย จี้เอา กองหน้ากองเต้อะกองเต้โอเค เอาชิบหาย โซ่ เหนื่อย เฮ้ย บอลมันไม่ไปถึงหน้าเลย เอาละครับงานนี้มีสกอร์แน่ๆสาดมา ลุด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  ยิงเรียบร้อย เอาไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ทีเท่าไหร่เนี่ย อุ๊ย70แล้ว ต่อครับ คอนเซ็ปต์ยิงให้เยอะเข้าไว้ไม่รับฮะ ถ้าไปรับเสียแผน สองตัวไปทำอะไรตรงนั้น จริงๆมันควรจะยิงได้เยอะกว่านี้ครับ เขาก็รับดีเหมือนกัน สาดเข้ามา โอ้โห ยังได้ไหมยังได้ไหม ยังได้นะ เปิดเข้าไป อู้ ยิงโอ้โห เปิด มา เวอาไม่เหลือโอ้โหอะไรวะ ถอนเข้ามา เอ้า ทำละกดผิดเอ้า อย่างรอดไหมล่ะ ซากิโอ้โหล้ม เปล่า ทีที่90แล้ว เปิดเข้าไป เรียบร้อย เดี๋ยวตัวซ้ำกี่ตัว ผมเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนเนี่ยฮะผมว่าเจอแผนนี้ยังไงก็หัวร้อน คือเราบุกมาเนี่ยแบบ เป็นพายุเลยฮะบุกแบบโอ้โหมันอะไรมันจะเยอะขนาดเนี่ย คุณผู้ชมเห็นตัวบั๊กสองตัวนั่นไหมฮะ เนี่ยที่อยู่ ด้านล่างๆอ่ะมันไปทำอะไรตรงนั้นวะ ผมงง สาดยาวเรียบร้อย ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีกนี่ยังไม่จบอีกเหรอยังไม่จบเอาอีกลูกไหม เห็นไหมเห็นไหมครับท่านผู้ชมแผนนี้เนี่ยนะ เอายังไม่หมดเวลาอะไรวะ นึกว่าหมดไปแล้ว เป็นไงบ้างครับก็ ผมว่าก็โอเคนะคือเราก็โดนไม่ง่ายเหมือนกันนะมันยิงเรามันก็ยิงยากเหมือนกันนะเท่าที่ดูถ้าเราคุมหลังดีๆเนี่ยเห็นนะผมเสียแค่1ลูกนะแต่ผมได้มา3ลูกเลยนะครับ แล้วมาดูแท็กติกฝั่งตรงข้ามที่เขาเล่น เขาเล่น 4-3-3 มั้งน่าจะเหมือน 4-3-3 เนี่ย เห็นไหม เขาก็ไม่ได้เปรียบผมเท่าไหร่นะ แล้วทีนี้ไปดูสกอร์นะที่ได้ เอ้าบวก13เอง อ๋อแต้มต่างแค่2ก็บวกแค่2ก็เป็นว่ามันก็โอเคนะครับมันก็ดีแหละ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะ ขึ้นถึงดาวทองหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ลองนี่ผมว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยแหละเกมรุกเรานี่น่ากลัวมากครับตัดไปนี่แบบหลุดเห็น หลุด แบบ แทบจะตลอดนะครับแล้วก็มีโอกาสแบบจะยิงได้ตลอดอ่ะคือหลังเขาแบบไม่รู้จะไปประกบใครอ่ะพูดตรงเลยนะ งั้นก็เดี๋ยวลองใช้กันต่อนะครับเผื่อ จะไปขึ้นถึงระดับ นู่นเลยเอทองได้นะ ลองดูก่อนนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ